มีอัปเดตใหม่ กับแผนที่ใหม่นั่นก็คือแผนที่นี้ครับผมที่ราบสูงวิเทนนั่นเอง CP ที่แนะนำคือ 140,000 ถึง 405,000 นะจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนที่นี้จบคลิปอ่ะยัง เราเล่น มาดูก่อนครับมาดูที่หัวข้อ quest ฮะ การเดินทางของพันธมิตรสิ่งของที่เราจะได้ครับแล้วก็อัปเดตที่มาใหม่เลยสิ่งแรกที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ มันจะเรียกว่าผมขออนุญาตเรียกว่าเครื่องรางแล้วกันเขาจะให้เครื่องรางเรามาครับถ้าจบ quest ตรงเนี้ย อันแรกคือรูปสลักมหาสมุทรผูกมัดครับจะได้ EVD เพิ่ม 20 นะครับผมแล้วก็ยัด gem ได้ครับอีกอันหนึ่งก็คือคริสตัลมหาสมุทรผูกมัดนะครับผม PVP Defense ก็จะเพิ่ม 142 ACC เพิ่ม 200 นะครับผม อันนี้คือหมวดหมู่ใหม่นะครับผมหมวดหมู่ของเครื่องรางแล้วกันรูปปั้นกับคริสตัลตรงนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามา2จุดตรงนี้นะครับผมซึ่งเราได้แน่นอนครับถ้าเราทำ quest จบนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายคือที่น่าสนใจที่สุดก็คือนี่ครับผมต้มหูเบลรัน เมื่อทุกท่านเคลียร์บทที่7จบปุ๊บคุณจะได้ต้มหูเบลรันสีม่วงไปฟรีๆ Attack 285 ACC 37 นะครับผม เท่ากับว่าสายฟรีนี่หลอมๆเลยนะครับแต่ว่าต้องตั้งใจทำหน่อยนะครับเพราะว่า monster นี่เคลียร์ยากเหลือเกินนะครับผม ต่อไปที่อัปเดตใหม่ก็คือนี่ครับผม กิจกรรมครับผม กิจกรรมรางวัลออนไลน์นะครับผมก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับออนไลน์ครบ1ชั่วโมงต่อไปครับกิจกรรมที่ราบสูงวิเทนครับฉลองการอัปเดต กิจกรรมลงชื่อ14วันครับ ที่น่าสนใจที่สุดในนี้ก็คือนี่ครับหีบ สีเขียวครับผมหีบขอบสีเขียวแล้วก็นี่ครับ สหายสีฟ้าครับผมโอ้ดีอยู่นะผู้ชาญฉลาดนะครับผม คุณสมบัติก็จะสามารถเก็บรวบรวมกับพิชิตพื้นที่นะครับและที่น่าสนใจถ้าทุกท่านเนี่ย login ครบ14วันเนี่ยก็จะได้ตุ้มหูผู้ท้าทายวิเทนไปด้วยนะครับผม อาจจะไม่ดีเท่าเบลรันนะ stat อาจจะไม่ดีเท่าเบลรันแต่ว่าก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันครับและแถมวันที่7เนี่ยก็ยังได้โมตี้บวก เครื่องประดับอีกนะครับพวกแหวนนะฮะ <coughs> ต่อไปครับผม เตรียมอุปกรณ์สุดแกร่งครับกิจกรรมมันนี่พลังนะครับผมลองตีบวกอาวุธ10ครั้งครับง่ายๆครับส่วนใหญ่จะให้ลองตีบวกอาวุธหมดเลยให้ครบ200ครั้งนะครับก็จะได้มันนี่สีขาวด้วยนะครับผมแถมยังจะได้หนังสือต้องมนอีกมากมายครับตีบวกไปครับยัดคอลเลกชันไปขำๆเดี๋ยวมันก็ครบ200ครั้งเองแล้วเราก็จะได้ตัวนี้ครับ มันนี่พลังว่องไวนะครับผม โอ้โหสีเขียวด้วยนะครับต่อไปครับ การพัฒนาหินวิญญาณกิจกรรมภารกิจครับผมโอ้โหแจกของมากมายครับ patch นี้สายฟรีผมบอกว่า จีจ๊าดอะ ผมบอกเลย แจกเจ้าน้ำยาชำระล้างนะครับ3ขวดด้วยกันนะครับ ไหนจะเป็นหินตัวนี้อีกครับผม และไหนจะเป็นหินวิญญาณอีกครับ เงื่อนไขง่ายๆครับสำเร็จภารกิจประจำวัน 20 วันครับ20 ครั้งขออภัยนะครับผม นี่คือเขาแจกแบบ มาวันเดียวแทบจะทำเสร็จเลยเนี่ยตรงเนี้ย ต่อไปครับผม ตัวนี้ครับ นี่หีบตาทะเลทรายยูคาบิมีชื่อ ก็คือเจ้าคอลเลกชันนั่นเองครับ แล้วก็จะแจกใบสุ่มตรงนี้อีกนะครับ โอ้แจกของเยอะนะแผ่นนี้พูดถึงอะ แจกเลือดตรงนี้ แจกพวกอาหารอีกนะครับ แจกเศษหินวิญญาณอีกโอ้แจกเยอะ กำจัด monster ลูนาท่า500 ตัวเองนะครับ โอ้มากมายครับ แล้วก็ภารกิจกิลครับ ลงชื่อเข้ากิลนะครับ แล้วก็สำเร็จภารกิจกิลเนี่ยที่จะเป็นหลักๆเลยนะครับ แล้วก็สำเร็จ dungeon guild 10 ครั้งนะครับตรงนี้ ก็จะได้ skill แล้วก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นหีบม่วงอีกนะครับผม ไหนจะเป็นหินวิญญาณระดับโบราณอีกนะครับ สีม่วงนั่นเอง เอาละฮะ แจกของกันยับยับครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้เท่านี้เลยครับ ที่น่าสนใจคือสายฟรีเนี่ย มันก็จะได้ของง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครเติมก็จะได้ง่ายยิ่งกว่า <laughs> แต่เกมเนี้ย ผมเห็นคนในกลุ่มก็เริ่มบ่นกันแล้วนะว่าแบบว่าโอ้โหกาชาเกลือมาก คือแบบว่าสุ่มเข้าไปเถอะ เติมสุ่มเข้าไปเถอะได้ยากจริงๆครับ แต่ก็ต้องสู้ๆนะครับผม ก็1,600ก็จะได้ แต่อันนี้ถ้าใครเติม1,600นี่ก็จะได้ทั้งอาวุธทั้งอาวุธรองของวีเทน โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ ก็1,600อะนะ ใครจะเติม ผมคนหนึ่งก็ไม่เติมเพราะผมต้องทำงานนะครับ ไม่มีเวลามาอะไรขนาดนี้นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับสีม่วงนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่ามีการบ่นนะครับ ก็เลยแบบว่า จ่ายของราคานี้มา <laughs> ก็ตามนั้นนะคิดกันเอาเองนะครับผมก็เป็นคนที่ต้องทำงานนะครับ แล้วก็ ไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้น เล่นได้ขนาดนี้ก็บุญหัวแล้วนะครับผมสายฟรี 140,000นะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ